สวัสดีค่ะ เราก็จะมาดูลูกออสของเรานะคะ วันนี้ถ่ายน้ำใหญ่นะคะ ก็จะเยอะๆสวยงามสวยงามค่ะ อันนี้กระชังที่2นะคะ ก็หนาแน่นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมเป็นกระชังต่อไปนะคะ อันนี้กระชังที่3นะคะ อันนี้จะเริ่มมีขาแล้ว น้องๆมีขากันหมดแล้วนะคะ เริ่มมีขากันแล้ว ก็ประมาณ25 วัน อันนี้กระชังที่4ก็กำลังถ่ายน้ำอยู่นะคะ ก็จะมาทำคลิปต่อไปในการเจริญเติบโตของแต่ละครั้งนะคะ เดี๋ยวเป็นลูกกบก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะคะ